ผมไม่รู้นะครับว่า BM คันนี้นะครับไปซ่อมสีจากโชว์รูมแล้วผ่านงาน QC มาได้อย่างไร ลักษณะสีผิวแลกเกอร์นะ ปกติจะเคยได้ยินผมพูดคำว่าผิวส้มบ่อยๆใช่ไหมครับ แต่คันนี้คือผิวมะกรูดเลย มาดูใกล้ๆครับ สภาพเป็นยังไง ผิวนี่ โอ้โห บอกเลยว่ามันหยาบมากๆเลยอ่ะ มันดูแล้วแบบนี่เหรอครับ งานซ่อมจากทางโชว์รูม ถ้าเทียบกับชิ้นแก้มข้างที่เป็นสีเดิมโรงงานเนี่ยมันแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย แล้วก็เนี่ยนะครับเป็นรถของลูกค้าเราที่ทำโปรแกรม Premium Super Resin ไปนะครับมีการขัดปรับผิวส้มให้ทั้งคันเลย แล้วสภาพมาเป็นแบบนี้ถึงรอบ service อย่างที่บอกครับไม่ผ่าน QC ร้าน Autospa เดี๋ยวเราจะขัดปรับผิวมะกรูดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้รถนั้นเงางามเหมือนชิ้นอื่นๆ ที่ไม่เคยผ่านการเคลมสีแล้วเดี๋ยวเราจะให้ช่างจัดการให้หมดเลย แล้วก็ทำการเคลือบเรซินให้ใหม่ทั้งคันเลยและนี่แหละครับบริการหลังขายของทางร้าน Autospa ไม่ว่าคุณจะเคลือบโปรแกรมไหนก็แล้วแต่คุณนำรถไปซ่อมสีเคลมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนำกลับเข้ามาหาเราเราจะขัดปรับสภาพสีผิวให้แล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่เลย เรารับประกันความงามแบบนี้ไปตลอดจนครบแพ็กเกจเลยครับ